ตอนนี้เราดูฟอนต์ที่มันมีอยู่แล้วก็ได้นะครับ สมมติว่าเราเลือกตัวนี้ เรา กดโอเคไปครับ ก็คือมันจะปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ถูกใจเนี่ย เราสามารถที่จะหาเพิ่มได้นะครับ โดยการที่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมชาญ AP Techlife นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับ KineMaster ต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนฟอนต์และการเพิ่มฟอนต์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆมีเข้ามาถามเยอะเหมือนกันว่าเราจะเพิ่มฟอนต์ได้ยังไงสำหรับฟอนต์ที่เรามีอยู่แล้วไม่ถูกใจนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมมาที่ KineMaster เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมเปิดงานขึ้นมาก่อนนะครับ ผม New ก่อนนะครับ มาแล้วครับ ผม New เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือพื้นหลังเป็นทะเลนะครับ กด layer ครับผมลองใส่ตัวหนังสือดูนะครับ Test นะครับ โอเค ตกลงไปครับ เสร็จแล้วเรามาปรับขนาดเรียบร้อย จัดวางนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วก็เลือกฟอนต์ได้ครับ ตอนนี้เราดูฟอนต์ที่มันมีอยู่แล้วก็ได้นะครับ สมมติว่าเราเลือกตัวนี้ เรา กดโอเคไปครับ ก็คือมันจะปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ถูกใจเนี่ย เราสามารถที่จะหาเพิ่มได้นะครับ โดยการที่กดมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวอักษรตัวฟอนต์นะครับ แล้วก็มาที่ตัวรูปบ้านตัวนี้ก็คือ Store นั่นเองนะครับ ตัว Store นี้ก็จะแบ่งเป็น Text นะครับ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะครับ สามารถที่เลือกเพิ่มเติมได้นะครับ สมมติว่าผมเอาตัวนี้นะครับ Junction ตัวนี้นะครับ ก็คือมันก็จะให้เราดาวน์โหลดได้นะครับ ตัวนี้กดดาวน์โหลดเลยครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กดปิดไปเลยครับ คราวนี้ Font Junction ติ๊กถูกครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในของเราเรียบร้อยแล้วสามารถกดดูได้เลยฮะ Junction ตะกี้มันอยู่ใน Sans Serif นะครับ อันนี้ครับ Junction ก็จะมี Light Regular แล้วก็ Bold นะครับ กดอันนี้ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ก็คือฟอนต์ที่เราเพิ่งเพิ่มไปตะกี้ก็จะสามารถนำมาใช้งานได้โดยทันทีนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดเราชอบฟอนต์ไหนอีกแล้วก็ไปโหลดเพิ่มได้นะครับ ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่มันอยู่ในตัวแพ็กเกจที่เขาลงมาให้นะครับ มันก็จะมีจำกัดอยู่นิดนึงนะครับ สามารถโหลดเพิ่มได้ตามที่เขาให้มานะครับ เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับภาษาไทยก็มีครับ ก็สามารถโหลดได้นะครับ จริงๆวิธีการเข้ามาดูนี้ก็มีตั้งแต่คลิปแรกเลยครับ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ อันนี้คือมาทำย่อยให้ดูว่าเผื่อคน จะลืมวิธีการไปนะครับ โอเคครับและคลิปนี้ก็คือการเพิ่ม แบบตัวอักษรนะครับ เพื่อนำไปใช้งานเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่เบื่อฟอนต์เดิมๆที่อยู่ในตัวโปรแกรมนะครับผมโอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ